พามาเบิ่งสวนจ้าพี่น้อง ข้าวโพดค่ะ อันนี้ปลูกชุดสอง กำลังขึ้นค่ะ กำลังงาม มื้อนี้มาตะเว็นแหน่สักหน่อยจ้า วันอาทิตย์บ่ได้ไปทำงาน อ้วนทำอะไร
รดน้ำ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
พี่อ้วนมาซอยหดน้ำผัก นี่ข้าวโพดค่ะ อันนี้แตง บวบค่ะ กำลังขึ้น อันนี้ก็แตงค่ะ แตงไทยนะคะ อันนี้แตงไทย นี่ศัตรูพืช บวบ อันนี้บวบ บวบ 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 แตง ฝั่งนี้จะเป็นแตงไทยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวโพดจ้า อันนี้ชุดแรกนะคะ นี่ ติดฝักแล้วจ้า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ